รู้จักรักษาประโยชน์ ส่วนรวม ของประเทศชาติใครๆเขาก็รู้ครับท่านไม่ต้องไปเขียนแล้วครับ นี่ไม่เขียนในกฎหมายครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันการตรากฎหมาย กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขออนุญาตมีส่วนร่วมใน การแปรยตินะครับครั้งนี้เป็นแปรยตินะฮะเพราะว่าผมเสนอแปรยติไม่ใช่ตั้งเป็นคำถามนะครับโปรดเลือกผมนะครับ ท่านประธานครับในการแปรยติผมนั้นในมาตรา 6 ผมเขียนและแก้ไขครับมีการฆ่า และมีเนื้อความขึ้นจอได้นะครับ เนื้อความที่ใส่เติมลงไปนะครับคือการเติมคำว่าสมรรถนะเต็มตามศักยภาพของตน นะครับ แล้วก็ ใช้คำว่าอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ ตัดคำที่ฟุ้งฟุ่มเฟือย เฟอะฟะ ที่ใช้คำว่ารู้จักสิทธิควบคู่หน้าที่และความรับผิดชอบ และตระหนักในความสำคัญของ เนี่ยครับซ้ำๆซากๆมีอีกครับรู้จักรักษาประโยชน์ ส่วนรวม ของประเทศชาติใครๆเขาก็รู้ครับท่านไม่ต้องไปเขียนแล้วครับ นี่ไม่เขียนในกฎหมายครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันการตรากฎหมาย เนื้อความแบบนี้เอามาเขียนได้ยังไงครับตราไว้ในกฎหมายมันเป็นภาพใหญ่ครับท่านประธานครับ มันต้องตัดทิ้งครับ เพราะมันฟุ่มเฟือย มากจนเกินไปครับท่านประธานใครๆก็รู้ครับว่าต้องรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมใครๆก็ต้องรู้ว่าต้องรักชาติใครก็รู้ครับผมก็รักครับท่านประธานครับ ผมรักสถาบันครับแต่สิ่งที่ผมไม่ทำคือไม่โหนสถาบันครับท่านประธาน นั่นคือสิ่งสำคัญครับ ประเทศเราเนี่ยจะสอนอะไรสอนให้คนรู้และเข้าใจให้ดีครับ มาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะเขียนไว้กฎหมาย เขียนก็ไม่ได้ไงครับผมที่เติมว่าสมรรถภาพเต็มศักยภาพของคนของตนเนี่ยครับตะกี้มีท่านกรรมาธิการ นะท่านตวงนะอะไรประธานท่านพูดถึง KM Knowledge Management มี explicit ครับ tacit ครับ ความรู้ที่มันอยู่ในตัวหนังสือทั้งหมด แต่ไอ้ tacit เนี่ยความรู้ที่มันอยู่ในตัวตนครับ ที่ฝังแน่นครับ tacit ครับ ความรู้ที่ซ่อนเร้นอยู่ในมนุษย์ครับนี่คือสมรรถนะ คือศักยภาพของคน ที่ต้องเขียนครับ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้254มาตรา258ต่อจานการศึกษาและที่สำคัญครับท่านประธานครับ กฤษฎีกา อ่านสิครับ ผลสัมฤทธิ์ของที่บัญญัติในมาตรา54คืออะไร ไม่ได้ใส่เลยครับ เดี๋ยวผมมีอีกครับ อ่านสิครับคำอธิบายเล่มเหลืองๆหนาๆที่ผมบอกเนี่ย เอามาใช้บ้างครับ อย่าเขียนสักแต่ว่าเขียนคำฟุ่มเฟือยเนี่ยครับเขียนเข้ามาได้ไงอะไรกฎหมาย คำพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้บัญญัติให้ครบถ้วนก็เขียนเอามาให้ครบถ้วนสิครับเรื่องความไม่เท่าเทียมกันโอเคครับมีครับที่เขียนใหม่แก้มี นะครับเติมลงไป นะครับที่มีการแก้ไขเพราะเดี๋ยวจะมี เพื่อนๆสมาชิกผมหลายคนพูดใน การอภิปราย ในมาตรา 6 ที่แก้นะครับ ท่านครับ เรื่องของความ เท่าเทียมกันครับ โดยเฉพาะในมาตรา 54 ของรัฐธรรมนูญที่เขียนว่าผลสัมฤทธิ์มันจะต้องมีกองทุน เดี๋ยวผมไปอีกครับใน 87/1 ถึง 21 กองทุนที่เขาให้เขียนไว้ในนี้ฮะเดี๋ยวตอบผมด้วยในอีกครั้งแต่ผมจะพูดว่า นี่คือผลสัมฤทธิ์ที่เขาเขียนว่าให้มีกองทุนเพื่อการศึกษาครับ เขาไม่ได้ตั้งว่ากองทุนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาคนละชื่อครับ ไม่ใช่กองทุนครูของแผ่นดินไม่ใช่ครับ มันต้องชื่อว่ากองทุนเพื่อการศึกษาเท่านั้น รัฐธรรมนูญเขียนงี้ไม่งั้นรัฐธรรมนูญต้องเขียนเทคโนโลยีลงไปครับ นี่ก็เพี้ยนอีกครับ ผมลาไปถึง 87 17/1 ถึง 21 นะครับเดี๋ยวผมก็ไปทุกมาตราครับ 21 นั่นน่ะ ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่ ผลสัมฤทธิ์ของคำว่า มาตรา 54 ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับ 60 เนี่ยเขียนไว้แน่นอนครับผมถึงแก้ไขครับท่านประธานครับว่ามันจะต้องมี ความเท่าเทียมกัน นะครับดีนะผมไม่ตัดคำว่าคุณธรรมเป็นคนดีมีวินัยเนี่ยคนดียอยักษ์กะลันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเขียนผิดหรือเปล่าฮะ ท่านประธานครับ นี่ความหมายสำคัญของมันก็คือว่าผมต้องการนำเสนอให้เห็นว่า มนุษย์มีศักยภาพ เต็มกำลังครับต้องบรรจุเนื้อความตรงนี้ไว้ และสิ่งสำคัญคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยึดโยงความเท่าเทียมกันครับมนุษย์ ในประเทศไทยต้องเท่ากัน ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปคุณธัญวัฒน์ครับขอเชิญ